ยิ่งยงจ่อถอดเพลงอยากเป็นป้าแต๋นแฟนลุงพล กำลังเป็นประเด็นที่สังคมกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมากสำหรับลุงพล แต่หลังจากเจ้าตัวมีกระแสข่าวแย่งไมค์จากนักข่าว จนกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต ก็เกิดกลายเป็นกระแสดราม่าทางด้านลบเป็นจำนวนมาก ล่าสุดยิ่งยงยอดบัวงามในฐานะผู้แต่งขับร้องและทำนองเพลงอยากเป็นป้าแต๋นแฟนลุงพล ซึ่งขับร้องโดยพิมพ์จ๋ายอดบัวงาม ได้ออกมาเปิดเผยถึงกระแสดังกล่าวแล้วว่าสำหรับกระแสของลุงพลในวันนี้ก็อย่างที่เห็นในข่าว ตนเองไม่อยากออกความเห็น แต่ก็มีคนถามกันมาเยอะว่าถ้าคดีความมันพลิก หรือมีกระแสโจมตีลุงพลเยอะมากขึ้น จะทำอย่างไรกับเพลงนี้ ก็ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ ยอดเพลงก็2ล้านวิวแล้ว ถ้ากระแสแรงมากๆ ก็อาจจะถอดเพลงนี้ออกไปจาก YouTube ก็ได้ แต่ก็นั่นแหละอยากให้ทุกอย่างลงเอยด้วยดี อยากดูกระแสจากนี้อีกนิดถึงจะตัดสินใจ ซึ่งไม่ว่าอย่างไรก็ตามเพลงอยากเป็นป้าแต๋นแฟนลุงพลนั้นก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในช่วงแรกๆ จึงทำให้มีกระแสการ cover เพลงนี้ขึ้นมา จนทำให้ยอดวิวคนดูใน YouTube ตอนนี้กว่า 2 ล้านวิวแล้วนั่นเอง